เมื่อช่วงหัวค่ำนั้นอยู่ที่บ่อสุพรรณนะครับ ทุ่งคอกนะครับ อยู่สองพี่น้องนะครับ ไปหลายงานนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันบวชแห่งชาติเช่นเดียวกัน เพราะว่าไปตรงไหนก็มีแต่งานบวช เพราะเดี๋ยวนี้เวลาจะบวชทีก็ดูฤกษ์หามยามยาว ดูว่าฤกษ์ดี ดูที่ Google นะครับ ดูที่ทางอินเทอร์เน็ต ก็เลยจะบวชพร้อมกัน และเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อกี้ผมไปขึ้นเวทีชื่อน้องไอซ์ แล้ววันนี้นะครับก็มีเวทีก็คือน้องเอนะครับ ก็คนพูดก็คือพี่อุนะฮะ อุดมนะครับ มาให้โอวาท ดังนั้นเนี่ยนะครับ การที่มาเลือกดอนกำยานแหล่งสุดท้ายที่สุดท้ายที่มั่นสุดท้ายของผมนอกจากพระรหัส เพราะว่าพี่น้องชาวดอนกำยานผมเชื่อมั่นว่ารักและเอ็นดู นอกจากเอ็นดูน้องเอ เอ็นดูครอบครัวมีนันแล้วนะครับ เอ็นดูพี่ต่าย เอ็นดูทุกคนแล้ว ก็ยังเอ็นดูผมด้วย ดังนั้นเนี่ยท่านผู้มีเกียรติก็เลยนั่งกันอยู่รออยู่ แล้วก็ทราบว่าอาหารก็ดึง นู่นก็ดึง นี่ก็ดึง ดึงเพื่อให้ผมอยากขึ้นมาพบปะ มาให้พรกับหลาน ให้พรกับน้อง เพราะว่าการที่ผมให้พรเนี่ยครับ เขาบอกว่าเป็นพรที่ประเสริฐ แต่ว่าพรที่ประเสริฐที่สุดนะก็คือพรของคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่ย่าตายาย แต่ว่าอยากให้พร อยากให้เตือนน้องนะครับ เพราะว่าการที่พวกเรานั่งอยู่ที่นี่นั้น และนั่งทนอยู่ที่นี่นั้นนะครับ เพราะว่าเราต้องการมากอบบุญ นะครับมาเกาะชายผ้าเหลืองในวันที่พรุ่งนี้น้องเอจะเข้านะครับพระอุโบสถสู่ร่มกาสาวพัสนะครับของผ้าเหลืองการที่จะถือศีล227ข้อนั้นเมื่อกี้ผมถามนะครับว่าสึกประมาณเมื่อไหร่ลูกบอกว่ายังไม่มีกำหนดการนะครับก็ถ้าเราโอกาสบวชได้ยาวได้ยังไม่มีอะไรทำบวชไปเรื่อยๆพ่อแม่หน้าตาอิ่มใสนะครับก็บวชไปแต่ถ้าพ่อแม่อยากให้กลับออกไปทำงานก็พิจารณาให้ดีนะครับแต่ว่าการบวชนั้นจะบวชมากบวชน้อยนะครับไม่ใช่ปัญหาปัญหาอยู่ที่บวชแล้วครองตนอยู่ในครองพระในสมณเพศห่มผ้าเหลืองอยู่นั้นจะปฏิบัติตนนะครับเป็นพระภิกษุที่ครองศีลครบ227ข้อทำผิดนั้นมันต้องมีบ้าง นะครับศีลข้อใดที่เพียงอาบัติศีลข้อใดที่ผิดเล็กผิดน้อยเราทำเราก็แค่ปลงแต่ศีลอยู่4ข้อนั้นนะครับที่ห้ามทำอย่างเด็ดขาดก็คือถึงขั้นปาราชิกนะครับคือ1เรื่องของการฆ่านะครับเรื่องของการลักทรัพย์เรื่องของฆ่ามนุษย์เนาะนะครับฆ่าลักทรัพย์นะครับ แล้วก็ลักทรัพย์ที่ผู้อื่นเขาไม่อนุญาตการร่วมประเวณีแล้วก็อุตริวิชาแต่ถ้าเพื่อนไปบอกให้จับเลขบอกว่าไอ้เลขอะไรเลขอะไรนี่อย่าไปบอกนะลูกนะเพราะว่ามันถือว่าเป็นอุตรินะครับก็อย่าไปทำกันเนาะศีลจะได้เสมอนะครับศีลจะได้มีสูงพวกเราจะได้บุญได้บุญกุศลด้วยกันกลางค่ำกลางคืนนะครับหนูต้องน้องเอต้อง ก่อนจำวัดจำไว้เลยนะครับต้องกรวดน้ำแผ่อุทิศบุญกุศลให้กับบุพการีอันมีพ่อแม่เรานะครับมีปู่ย่าตาทวดนะครับมี แล้วก็เนี่ยแขกพี่น้องนะครับแขกผู้มีเกียรติที่มาทั้งหมดเลยก็สุดท้ายนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของครอบครัวมีนันนะครับกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติที่น่ารักนะครับพี่น้องเราชาวดอนยานและใกล้เคียงทุกท่านเลยนะครับที่ให้มาในงานนี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับ8 โมงเช้าก็ไปร่วมกันอุโบสถนะครับแล้วก็กราบขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโดยเฉพาะคุณพระศรีรัตนตรัย นะครับและบุญบารมีของหลวงพ่อโตวัดป่าเลไล บุญบารมีของดวงพระวิญญาณของพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและเราขาดไม่ได้เลยคือบุญของนายบรรหารนะครับที่เป็นบุคคลผู้สร้างสุพรรณของพวกเรานะครับได้โปรดประทานพรอำนวยพรและอวยพร ให้พี่น้องนะครับชาวดอนยานและแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับที่มาที่นี่นะครับให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานบวชกับผมในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณ ทุกๆคนนะครับที่มาร่วมช่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นทีมงานเครื่องไฟ ทีมงานเครื่องไฟที่มาช่วยกันเยอะ ขอขอบคุณโอ้โหเวลาจะพูดก็พูดไม่ออกครับ ขอขอบคุณแม่ครัวที่ทนร้อนมันร้อนอากาศมันร้อนที่มาช่วยงานมันอากาศร้อนก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ทนช่วยงานกันมาหลายวัน ดร.อุดมโปร่งฟ้าที่มาร่วมในงานบวชกับผมในค่ำคืนนี้ ก็เดี๋ยวจบพิธีการก็ขอให้ขึ้นมาร้องเพลงให้ฟังสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาร้องเพลงให้ฟังสักหน่อยนะครับ ก็ค่ำคืนนี้ก็ขอ กราบคำว่าขอบคุณครับ
นะครับ เป้าลงคอยแต่สาว พี่หนาวใจหนักหนา ยามมาฝนยามมาฝนหล่นมา หนุ่มบรรดาดาวผู้อาไป จนฝนลงเดือนหกมวนนกบินใจนั้นเลยไปติดถิ่นฐานบ้านเรา เดือน เจ้าไม่มา เข้าตายิ่งพาใจเศร้า อาจารย์เราก็มาเอามาเอา อาจารย์เราก็มาเอามาเอาไอ้คนกระเดาที่เต้ายืนมอง มองเห็นตาต้นเดียวเลี้ยวหาแต่นา พี่เองรักจริงกับจริงจังไม่ต้องมานั่งใจ ตีว่าพี่จนจะทนนี้แล้วแต่ที่เป็นไงเขาหลอกเขาชมจนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยเออ